สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องๆทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาพี่พี่เพื่อนเอนน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่านสำหรับปีพศนี้ผมเพิ่งได้มาเมื่ออาทิตย์ก่อนครับท่านคือไปซื้อของครับแล้วได้ตังทอนมาเป็นเหรียญสิบบาทที่ราคาสูงพศนี้แล้ะครับท่านเรามาดูขา่าจะเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอย่เท่าไหร่นะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับกับผมแหงเตนานามคนเก็บเหรียญนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิฝนอรุลยเดชในรัชการที่เก้าของเราเนี่แหละครับท่านสําหรับเหรียญนี้นะครับท่านผมไม่ได้ซื้อมาอะไรเลยครับผมได้มาจากน้องเสาคนหนึ่งครับที่ไปแลกที่ธนาคารมาให้ผมเขาทางานที่ธนาคารนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ โคตรโชคดีของผงเลยครับเนี่ยมายังไงครับเนี่ยติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากสะด้ยเลยครับเนี่ยบอกตรงเลยครับสลับปีพศนี้นะครับเรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนและสมบูรณ์แบบอีกต่างหากครับเนี่ยลักษณะของเหรียญก็คือคทวโพลิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับท่านลักษณะเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับสวยงามมากนะครับเหรียญนี้ครับคมชัดเจาะมากเลยครับท่านดูสิครับเนี่ยทั้งที่ไม่ได้ทาการล้างอะไรเลยนะครับสุดยอดครับลองมาดูขบว่าจะเป็นปีพศอะไรนะครับติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับ มาดูครับนี่ครับนี่ขอบเฟืองครับสมบูรณ์แบบมากครับเหรียญนี้ครับอืแทบจะหาจุดบกพร่องไม่มีเลยครับถ้าใครมีแบบนี้นะครับบอกตรงเลยว่าเงินสองถึงสามพันสบายๆเลยครับแบบนี้ครับเนี่ยดูสิครับสวยงามประการขนาดไหนคิดดูนะครับกรมจัดจ่อมาครับขอบเฟืองันและเรียมเหรียญนี้ครับนี่ครับมาดูด้านหลังครับเป็นปีพศเลยนะครับนี่ครับด้านหลังครับประเทศไทยครับอักษรเบวสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างกอกมา สัญลักษ์ช้นเหลียนทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการตาสายตานะครับจะได้มือรู้ๆคำนูนว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพอ2องสงพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับท่านสองห้าสี่นนะครับติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับที่สามเลยนะครับเนี่ยโคตรโชคดีแล้วครับผมเจอเต็มๆเลยครับวันนี้ครับแต่เมื่อวานนี้นะครับไม่ใช่วันนี้ครับวันอาทิตย์น้องสาวผูมาหาครับนี่ครับสวยมากครับเหรียญนี้ครับโชคดีมากเลยตื่นเต้นมากเลยครับส่วนตรงกลางคือ พาพปางว่ได้รุนล่าลาลามตามลงไม้นี้ขึ้นไปน้ำเจ้าพระยาได้ล่างุดถดสิบบาทไทยแล้วก็สิบาทอัลบินนะครับสำหรับปีพศนี้นะครับจุดขายมีจุดเดียวครับคือปีพศนี้นะครับปีพศสองห้าสี่หนึ่งนี่ครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยจำนวนการผลิตนะครับปีสองห้าสี่หนึ่งเนี้ยความกว้างของมเดียอยู่ที่ยี่หกมิลลิเมตรน้ำหนักแปดจุดห้ากรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เก้าแสนแปดหมื่นเหรียญเท่านั้นเองนะครับท่านเก้าแสนแปดหมื่นเหรียญเท่านั้ ในระดับยูเอ็นซีนี้ขยับขึ้นมาอีกครึ่งหนึ่งแล้วนะครับจากสองพันเป็นสองพันห้าร้อยบาทครับยูเอ็นซีนะครับจากสองสองพันเป็นสองพันห้าร้อยบาทครับหนึ่ง่อหนึ่งเหรียญนะครับสำหรั 1, บยูเอ็นซีนะครับส่วนเหรียญที่ั่านการใช้นั้นตกอยู่ที่ลละห้าร้อยถึงแปดร้อยบาทเลยนะครับ